เกาะผีตุ๊กตา เสียงเชื้อเชิญสู่ใต้ผิวน้ำ ใต้ผิวน้ำสีดำมืดครึ้มของคลองเตชุอิโล ความลับที่ซ่อนอยู่ไม่ใช่เพียงแค่เศษซากของอดีต หรือตะกอนที่สะสมมาเป็นศตวรรษ แต่เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งและน่าสยดสยองกว่านั้น เป็นวงจรแห่งชีวิตและความตายที่หมุนเวียนไม่รู้จบ ดูดกลืนผู้บริสุทธิ์เข้าไปในกรงขังใต้น้ำ เมื่อเด็กหญิงตัวเล็กๆ โซลิตา จมลงไปในกระแสน้ำเย็นเฉียบเมื่อกว่า 70 ปีก่อน เธอไม่ได้เพียงแค่สิ้นชีวิต แต่ได้เริ่มต้นสิ่งที่จะกลายเป็นตำนานอันน่าสยดสยอง คือการตื่นขึ้นของพลังมืด ที่จะเรียกร้องชีวิตอื่นมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมแห่งความทรมาน คืนนั้น น้ำในคลองเปลี่ยนสี จากใสเย็นเฉียบกลายเป็นดำมืดครึ้ม และไม่เคยกลับมาใสอีกเลย เหมือนเลือดของโซลิตาได้ย้อมสีน้ำทั้งสาย จนชาวบ้านเรียกว่า อากัวเดมูเอเต น้ำแห่งความตาย คลองแห่งนี้กลายเป็นมากกว่าพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ มันคือเส้นแบ่งระหว่างสองโลก คือโลกของผู้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยแสงแดดและเสียงหัวเราะ กับโลกของวิญญาณที่มืดมิดและเงียบสงบ น่านน้ำสีดำนี้เป็นเหมือนประตูที่เปิดค้างไว้ ทำให้พลังจากทั้งสองด้านสามารถไหลผ่านไปผ่านมาได้อย่างอิสระ แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ พลังที่ไหลผ่านประตูนั้นเป็นพลังแห่งความหิวกระหาย ความหิวกระหายของเด็กหญิงที่ตายอย่างไม่สมควร ที่ต้องการเพื่อนเล่น ต้องการความอบอุ่น ต้องการชีวิตของผู้อื่นมาชดเชย ดอนฮูเลียน ซันตานา บาเรรา ชายผู้พบศพเด็กหญิงในวันนั้น ไม่อาจรู้ได้ว่าการค้นพบครั้งนั้นจะสาปแช่งเขาและเกาะแห่งนี้ไปตลอดกาล เขากลายเป็นนักบวชที่ไม่ได้บวช นักไถ่บาปที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งจากใคร ใช้เกาะเล็กๆ แห่งนี้เป็นพื้นที่แห่งการไถ่บาปสำหรับความผิดที่เขาเชื่อว่าตัวเองมี แต่ความจริงที่เขาไม่รู้คือ การที่เขาไม่สามารถช่วยโซลิตาได้ไม่ทัน ไม่ใช่ความบังเอิญ เด็กหญิงเรียกเขามา เขาเลือกเขาให้เป็นผู้รับใช้ ให้เป็นมือขวาในการดำเนินพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่า เป็นเวลากว่า 50 ปีที่เขาใช้ชีวิตอยู่บนเกาะ ไม่ใช่ด้วยความสมัครใจ แต่ด้วยการถูกควบคุม เก็บเกี่ยวตุ๊กตาจากทุกแหล่งที่หาได้ แต่ละตัวไม่ได้ถูกเลือกโดยเขา แต่ถูกเลือกโดยโซลิตาที่กระซิบบอกให้เขารู้ว่าตัวไหนที่เธอต้องการ ตุ๊กตากว่า 4,000 ตัวเหล่านี้ ไม่ใช่เพียงแค่ของเล่นที่ถูกทิ้งร้าง แต่กลายเป็นภาชนะบรรจุวิญญาณ แต่ละตัวคือที่อยู่อาศัยของเด็กที่จมน้ำตายในคลองแห่งนี้ เพราะโซลิตาไม่ได้อยู่คนเดียว เธอได้เรียกเพื่อนๆมาร่วมด้วย
แต่ละตัวในจำนวนนั้น คือวิญญาณขั้นกลาง ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่ก็ไม่ใช่ของตาย มีความรู้สึก แต่ไม่มีจิตสำนึก มีตา แต่มองเห็นสิ่งที่คนเป็นมองไม่เห็น พวกมันแขวนอยู่บนกิ่งไผ่ ราวกับผลไม้ที่ไม่เคยสุก แกว่งไกวไปมาตามสายลม เป็นสักขีพยานเงียบๆและผู้พิพากษา สิ่งที่นักท่องเที่ยวไม่รู้คือ ตุ๊กตาเหล่านั้นเฝ้าดูพวกเขา จดจำใบหน้า จำชื่อ และเลือกเหยื่อ ผู้ที่มาเยือนด้วยจิตใจไม่บริสุทธิ์ ผู้ที่มาเพื่อเยาะเย้ย หรือผู้ที่มาด้วยความอยากรู้อยากเห็นเกินไป จะไม่สามารถออกจากเกาะได้อย่างปลอดภัย ในคืนที่พระจันทร์มืด เมื่อเวลาเลื่อนผ่าน3:33 นาที เวลาที่โซลิตาตาย ตุ๊กตาทั้งหมดจะตื่นขึ้น พวกมันหันหน้าไปในทิศทางเดียวกัน มองไปยังจุดที่โซลิตาจมน้ำ และเริ่มกระซิบ เสียงกระซิบนั้นไม่ใช่เสียงของตุ๊กตา แต่เป็นเสียงของเด็กที่ตายแล้ว พวกเขาเล่าเรื่องราวของตัวเอง ว่าพวกเขาตายอย่างไร ว่าพวกเขาทรมานแค่ไหน และว่าพวกเขาต้องการอะไร เราเหงา มาเล่นกับเรา อยู่ที่นี่ตลอดไป ผู้ที่มีความสามารถพิเศษในยินเสียงเหล่านี้ จะเริ่มเป็นบ้า จะหลับไม่หลับ กินบุลงได้ และสุดท้ายจะถูกเรียกให้กลับมาที่เกาะในคืนที่หมอกหนา หูเลียนเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้ยินเสียงเหล่านั้น เป็นเวลา 50 ปีที่เขาอยู่บนเกาะ ไม่ใช่เพื่อไถ่บาป แต่เพื่อรับใช้ เขาเป็นผู้ดูแลสุสาน เป็นผู้เฝ้าประตู และเป็นผู้จัดเตรียมเหยื่อ สภาพที่ชำรุดทรุดโทรมแต่ละตัว ลวงตาที่หลุดออก แขนขาที่หัก ผมที่ร่วง ใบหน้าที่จางลง ไม่ใช่การสะท้อนสภาพจิตใจของหูเหลียน แต่เป็นการสะท้อนสภาพของวิญญาณที่อยู่ข้างใน วิญญาณที่ถูกทรมาน ถูกขัง ถูกบังคับให้อยู่ในร่างที่ไม่ใช่ของตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไป ขอบเขตระหว่างความจริงและจินตนาการหายไป ตุ๊กตาเหล่านั้นมีชีวิตจริงๆ ในสายตาของทุกคนที่มาเยือน พวกมันกระซิบกัน โยกหัว เขมนตา หันตามมองผู้เยี่ยมชม และในคืนที่เงียบสงบที่สุด เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงเด็กหญิงหัวเราะเล่น แต่เป็นเสียงกรีดร้อง เสียงร้องขอความช่วยเหลือ เสียงบอกให้หนีไปให้เร็ว ก่อนที่จะสายเกินไป แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ เสียงเหล่านั้นจะหยุดกระทันหัน เมื่อมีใครพยายามบันทึกหรือถ่ายทำ เหลือเพียงความเงียบสงบที่น่าขนลุก และรู้สึกถึงสายตาหลายพันคู่ที่จ้องมองจากทุกทิศทาง ในปี 2001 ดอนฮูเลียนไม่ได้ตายโดยบังเอิญ เขาถูกเรียกให้กลับไปยังจุดเดียวกันที่เขาพบโซลิตา การตายของเขาไม่ใช่การจบสิ้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการรับใช้ เขากลายเป็นผู้พิทักษ์ใต้น้ำที่คอยลากผู้ที่ไม่เหมาะสมลงไปใต้ผิวน้ำดำ หลังจากเขาตาย ปรากฏการณ์แปลกๆ เพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่า นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเกาะหลายคนหายตัวอย่างลึกลับ บางคนถูกพบลอยในคลอง สภาพจมน้ำตาย แต่สิ่งที่แปลกคือ พวกเขาไม่มีน้ำในปอด ผู้ที่รอดชีวิตกลับมาเล่าเรื่องราวที่น่าขนลุก พวกเขาได้ยินเสียงเด็กเรียกชื่อจากใต้น้ำ เห็นมือเล็กๆ โบกใส่จากก้นคลอง และรู้สึกถูกมีสิ่งใต้น้ำจับเท้า พยายามลากลงไป กล้องใต้น้ำที่ทีมผลิตสารคดีติดตั้งไว้ บันทึกภาพได้เพียงไม่กี่วินาที ก่อนจะดับลงอย่างลึกลับ แต่ในเศษวินาทีเหล่านั้น มีภาพที่ทำให้เลือดเย็นเฉียบ เงาเด็กๆ ลอยอยู่ใต้น้ำ แขนขายื่นออกมาเหนือผิวน้ำ เหมือนกำลังขอความช่วยเหลือ ตุ๊กตาบนเกาะยังคงเพิ่มขึ้น แม้ไม่มีใครนำมาวาง พวกมันปรากฏขึ้นเองในคืนที่หมอกหนา ตุ๊กตาใหม่ๆ ที่ดูเหมือนถูกทำขึ้นเพื่อใครใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ มีใบหน้าคล้ายคลึงกับผู้เยี่ยมชมที่เพิ่งมาเมื่อกี่วันก่อน
คืนที่น่าขนลุกที่สุด เกิดขึ้นเมื่อกลุ่มวัยรุ่นตัดสินใจค้างคืนบนเกาะ พวกเขาตั้งเต็นท์และจุดไฟตั้งค่าย แต่เมื่อเวลา 3 นาฬิกา 33 นาที ไฟดับลงทั้งหมด และที่เหลืออยู่คือเสียงเด็กๆ ร้องเพลงกล่อมเด็ก เพลงนั้นดังมาจากทุกทิศทาง จากตุ๊กตาทุกตัว พร้อมกับแสงเรืองรองจากดวงตาพลาสติก เหมือนแสงไฟนับพันส่องสว่างในความมืดมิด Duerme เด็กน้อย Duerme ya หลับเถอะเด็กน้อย หลับเสียที พอรุ่งเช้า กลุ่มวัยรุ่นถูกพบหมดสติกลางเกาะ จัดเรียงเป็นวงกลมรอบๆ ตุ๊กตาตัวใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ตุ๊กตาที่มีใบหน้าเหมือนกับเด็กหญิงคนหนึ่งในกลุ่มที่หายตัวไปตั้งแต่คืนนั้น วันนี้ปี 2025 คลองเทชุยโลยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่มีกฎที่ไม่เป็นลายอักษร ห้ามไปคนเดียว ห้ามค้างคืน ห้ามลงไปในน้ำ และที่สำคัญที่สุด ห้ามเอาตุ๊กตาออกจากเกาะ ผู้ที่ฝ่าฝืนกฎเหล่านี้ มักจะประสบเคราะห์ร้าย บางคนตาย บางคนบ้า บางคนหายตัวอย่างลึกลับ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชัน ตุ๊กตาเหล่านั้นยังคงแขวนอยู่บนเกาะ แกว่งไกวในสายลมที่พัดผ่าน ดวงตาพลาสติกจ้องมองผู้มาเยือนด้วยสายตาที่มีชีวิต พวกมันไม่ใช่เพียงศิลปกรรม อนุสรณ์สถาน หรือคำเตือน พวกมันคือผู้พิพากษา ผู้ปรับโทษ และผู้เก็บเกี่ยว และในคืนที่มีหมอกหนา เมื่อเสียงนกและแมลงเงียบไป เมื่อลมหยุดพัด คุณอาจได้ยินเสียงที่ทำให้เลือดเย็นเฉียบ เสียงเด็กๆ ร้องเพลง เสียงเท้าเล็กๆ วิ่งเล่นบนไม้ และเสียงกระซิบ มาเล่นกับเรา อย่าไปนะ เรารอคุณอยู่ คลองเทชุยโลไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว มันคือประตูสู่นรก ที่พร้อมจะกลืนกินทุกคนที่มาเยือนด้วยจิตใจไม่บริสุทธิ์ และเมื่อคุณหันหลังไป คุณจะรู้สึกได้ถึงสายตาหลายพันคู่ที่ติดตามคุณไป จนกว่าคุณจะกลับมาอีกครั้ง หรือจนกว่าคุณจะกลายเป็นหนึ่งในพวกเขา เพราะที่คลองเทชุยโลไม่มีใครได้จากไปจริงๆ พวกเขาแค่เปลี่ยนรูปแบบการอยู่